กรุผี 3D
ว่านผีกระสือ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อชัย อาศัยอยู่กับแม่สองคน พ่อชัยทิ้งชัยกับแม่ไปตั้งแต่เด็ก ชัยจึงรักแม่มาก แม่ชัยได้ล้มป่วยลง ชัยจึงทำทุกวิธีเพื่อให้แม่หาย ไม่ว่าจะเป็นหมอยา หมอผี ที่ไหนดีชัยพาแม่ไปรักษาหมด เรียกได้ว่าเป็นคนกตัญญูคนหนึ่ง แต่อาการของแม่กลับแย่ลง จนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ชัยเฝ้าดูแลแม่ไม่ห่าง ในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังหาทางรักษาแม่ไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง ชัยเข้าเมืองเพื่อไปเอายาจีนจากเถ้าแก่ร้านขายยาแห่งหนึ่ง เถ้าแก่ แม่ข้าอาการยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ เถ้าแก่จัดสมุนไพรชุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้ได้ไหม ชัยเอ้ย นี่ข้าก็เอามาจนครบทุกตัวในร้านแล้วนะ แม่แกอาจแก่มากๆแล้ว แล้วมีร้านไหนที่มีสมุนไพรที่เถ้าแก่ไม่มีไหม เผื่อข้าจะได้ไปลองอ่ะ ในเมืองเนี้ย ร้านข้ามีวัตถุดิบตำรับยาเยอะที่สุดแล้ว ชัยเดินถือถุงสมุนไพรหงอยๆออกมา คิดได้ว่า แม่ชอบกินขนมถ้วยร้านประจำร้านหนึ่งในตลาด จึงคิดจะซื้อไปให้แม่ เผื่อแม่ได้ทานแล้วจะสดชื่นขึ้น จึงเดินลัดเลาะถนนไปเพื่อที่จะเข้าทางด้านหลังตลาด ระหว่างนั้นบังเอิญเจอยายแก่ๆคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่พื้น ปูผ้าไว้ลวกๆข้างทาง บนผ้ามีพืชไม้ที่สีและรูปร่างแปลกตาวางอยู่ หลังยายงองุ้มจนหน้าแทบจะโดนพื้น ชายเห็นแบบนั้นก็ทำใจเดินผ่านไปไม่ได้ จึงเดินไปถามยาย ยายจ๋า ยายขายอะไรอ่ะ ยายอธิบายว่า เธอมาจากหมู่บ้านหนึ่งนอกเมือง เอาว่านแปลกๆที่หาได้ในป่ามาขายให้ร้านยา วันนี้ร้านรับมาไม่เยอะ เลยเอาที่เหลือมานั่งขาย ชัยได้ยินแบบนั้นก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้น ยายจ๋า แม่ข้าไม่สบาย แกป่วยออดๆแอดๆมานาน ตอนนี้ลุกนั่งเดินเหินไม่ได้ มีว่านตัวไหนที่ทำให้แม่ข้าดีขึ้นไหม ยายยิ้มจนเห็นฟันดำ พร้อมหยิบหัวอะไรสักอย่างยื่นให้ ก่อนอธิบายว่า ให้ชัยเอาหัวว่านนี้ไปปลูกในกระถาง 7 วันแรก ให้เอาน้ำที่มีกลิ่นคาวรดเช้าเย็นอย่าให้ขาด พอมีใบใหม่งอกขึ้นมา3 ใบ ให้ย้ายลงดิน เพิ่มเวลารดน้ำเป็น3 เวลา พอใบขึ้นมายาวได้1 ศอก ให้เอาไปต้มน้ำ และเอาน้ำให้แม่ดื่ม แม่จะสดชื่นขึ้น ชัยหยิบหัวว่านขึ้นมามอง ว่านอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย ยายยิ้มกว้างก่อนกำชับกับชัยว่าห้ามปลูกให้ใครเห็นเพราะเป็นของหายากอาจโดนขโมยได้ ชัยรับปากแล้วเดินเข้าตลาดอย่างมีความหวัง ขากลับจากตลาดชัยก็ไม่เห็นยายแล้ว ชัยรีบนำว่านมาปลูกตามที่ยายแนะนำ7 วันแรก ชัยใช้น้ำล้างเนื้อรดว่าน น่าแปลกที่ใบว่านแตกออกมาไวมาก พอว่านโตชัยก็ย้ายไปปลูกที่หลังบ้าน ก่อนตัดก้านและใบมาต้มน้ำให้แม่กิน ไม่กี่วันหลังจากนั้นแม่ดูสดชื่นขึ้นเริ่มพลิกตัวได้เอง แม้จะยังนอนซมแต่ก็ถือว่าอาการดีกว่าก่อนหน้านั้นมาก ชัยสังเกตว่าแม่จะนอนกลางวันนานขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องดีเพราะเขาต้องออกไปรับจ้าง ส่วนกลางคืนแม่ก็นอนนิ่งๆทำให้ชัยวางใจหลับสนิทไปด้วย ว่านที่เอามาเลี้ยงโตไวจนแตกกอเพิ่มเยอะมาก ยิ่งตัดมากก็ยิ่งแตกมาก แต่ชัยก็คิดว่าดีเพราะแม่ชอบทานน้ำว่านนี้มาก วันวันหนึ่งแม่แทบไม่ทานอะไร ทานแต่น้ำว่านจนชัยต้องต้มไว้ให้วันละหลายขวด แต่เขาก็ดีใจที่แม่สามารถยันตัวลุกมาดื่มน้ำเองได้ ดังนั้นจะให้ต้มมากกว่านี้ก็ยังไหว วันหนึ่ง พี่ชายของแม่ชื่อลุงแสงเดินมาหาชัยที่บ้าน ชัย เห็นชาวบ้านบอกว่านางสายมันดีขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่จ้ะลุงแม่ดีขึ้นมากแล้วอ่ะลุงจะขึ้นไปหาไหม พอลุงแสงขึ้นไปเยี่ยมแม่ของชัยเสร็จก็เดินลงมาแล้วคุยกับชัย มันดีขึ้นจริงๆอ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วไปได้ยาดีที่ไหนมาล่ะ ได้ว่ามาจากตลาดในเมืองมาต้มให้แม่กินจ้ะ กินได้ 2-3 วันแกก็สดชื่นขึ้นเลยอ่ะเหรอช่วงนี้ลุงก็รู้สึกเพลียๆขอแบ่งไปกินได้ไหม ลุงแบ่งไปปลูกเลยไหมจ๊ะปลูกง่ายเดี๋ยวฉันขุดหัวให้ ว่าแล้วชัยก็ขุดหัวว่านขึ้นมา ตัดก้านแล้วอธิบายวิธีปลูกเหมือนที่ยายแก่เคยอธิบายให้เขาฟัง ลุงแสงก็รับไปแล้วร่ำลากัน แต่ต่อมาประมาณ2 อาทิตย์ให้หลังลูกชายลุงแสงที่เพิ่งสึกพระชื่อพี่ศักดิ์ก็มาหาชัยที่บ้าน แล้วถามว่าชัยเอาว่านอะไรให้ลุงแสงไปปลูก ข้าก็ไม่รู้นะพี่ศักดิ์ฉันบังเอิญได้มาจากตลาดน่ะพี่ศักดิ์เลยขอไปดูกอว่านที่ชัยปลูกไว้ พอพี่ศักดิ์เห็นก็ทำหน้าเครียด เอามาปลูกนานหรือยัง แล้วได้ให้ใครเอาไปใช้ไหม ชัยเห็นท่าไม่ดีเลยโกหกไป ปลูกได้ไม่นานหรอกจ้ะคนขายเขาบอกให้เลี้ยงไว้สักพักแล้วค่อยต้มให้แม่กินลุงแสงแกเห็นแม่ดีขึ้นมากเลยขอไป นอกจากนั้นก็ ไม่ได้ให้ใครจ้ะ ไอ้ชัยมึงรู้ไหมเนี่ยมันคือว่านกระสือต้องทำลายมันรู้ไหม นานๆไปอ่ะมันจะแปลงร่างเป็นคนแล้วออกไปหาของโสโครกกินอย่าเลี้ยงมันไว้ ชัยได้ยินแบบนั้นก็สองจิตสองใจ เพราะว่านนี้ก็ทำให้แม่ดีขึ้นมาก อีกอย่างก็เห็นว่าถ้าว่านแปลงร่างเป็นคนแล้วเขาจะเดือดร้อนตรงไหน ว่าแล้วชัยก็ตัดสินใจแยกว่านกอใหม่ไปปลูกในที่ลับตา ในคืนหนึ่ง หลังจากเสร็จงานบ้าน ชัยกำลังล้มตัวลงนอน จู่ๆมีเพื่อนบ้านมาตะโกนเรียก เขาลงไปก็เจอว่ามากันหลายคน ชัยแม่มึงอยู่ไหม นอนอยู่ข้างบนจ้ะ นี่แน่ใจนะ ไอ้แดงหลานข้า มันบอกเห็นแม่มึงไปคุ้ยหลุมซากไก่หลังบ้าน มันบอกแม่มึงเป็นกระสือ ชัยตกใจมาก แม่อยู่บนบ้านจริงๆ ขึ้นไปดูได้จ้ะลุง ทุกคนรีบวิ่งไปดูข้างบนบ้าน ก็พบแม่ชัยนอนแผ่อยู่บนเตียงจริงๆ ว่านี่มันแปลงเป็นแม่มึงไปกินซากไก่ ทำลายมันซะ ก่อนที่ชาวบ้านคนอื่นจะแตกตื่น ตอนนั้นชัยยังไม่เชื่อ แต่ก็อยากพิสูจน์ให้เห็นกับตาตัวเอง วันต่อมาชัยเลยเอาซากหนูมาฝังแถวแถวกอว่าน แล้วพอตกกลางคืนตอนแม่นอน เขาก็ย่องมาแอบดู กลางดึกคืนนั้น มีดวงไฟสีแดงลอยโซซัดโซเซมาแถวแถวกอว่าน ชัยนั่งนิ่งหลบอยู่หลังพุ่มไม้ใกล้ๆ ในความมืดเขาเห็นอะไรไม่ชัดนัก ดวงไฟนั้นลอยวนไปมาจนมาหยุดนิ่งที่หลุมซากหนู ซึ่งใกล้พอที่ชัยจะเห็นส่วนหัวและขดไส้แดงๆ แต่กระสือตนนั้นยังไม่หันหน้ามา เขาตัวสั่น ใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจก็อยากรู้ พอกระสือลงมือขุดซากหนูอย่างหิวโหย เขาจึงปรากฏตัว เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะ กระสือตนนั้นตกใจหันขวับมา และนั่นทำให้ชายยืนนิ่งตัวชาไปทั้งตัว เพราะนั่นคือใบหน้าของแม่เขา มึง ว่านอัปรี มึงแปลงเป็นแม่กู ให้ชาวบ้านเข้าใจผิดเหรอ อย่าอยู่เลย ว่าแล้วเขาก็คว้าเอาท่อนไม้แถวนั้นไปไล่ตี กระสือลอยหนีร้องโหยหวนหายไป เมื่อชัยตามไม่ทัน เขาหันหน้าเข้ากอว่าน แล้วลงมือขุดถอนรากถอนโคนก่อนจุดไฟเผา ชัยยืนดูผลงานตัวเองอย่างพอใจ คิดว่าจบเรื่องแล้ว ชาวบ้านจะไม่เห็นว่านแปลงเป็นร่างแม่แล้ว เมื่อทุกอย่างมอดไหม้ เขาจึงล้างไม้ล้างมือขึ้นไปนอน เขาหลับสนิทเหมือนทุกคืน เช้าวันต่อมา ชัยตื่นล้างหน้าแปรงฟัน เตรียมอาหารให้แม่ก่อนไปทำงาน ชัยเข้าไปปลุกแม่ก็แทบสิ้นสติ แม่ของเขานอนสิ้นใจอยู่บนเตียง คราบเลือดเปรอะหมอน รอบคอมีรอยแยก แม่ กระสือตัวนั้นคือแม่เหรอ ไหนพี่สาวบอกว่าว่านแปลงเป็นแม่ ไม่ใช่ว่านนี่ เป็นแม่จริงๆใช่ไหม <laughs> หลังจัดงานศพแม่ ชัยก็ยังทำใจไม่ได้ เขาทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อที่ทุกคืนจะได้หลับสนิท ชัยจะได้ไม่ต้องคิดถึงแม่ของเขาณคืนหนึ่ง ไอ้แดงหลานลุงอินรู้สึกปวดท้องหนักขึ้นมา จึงตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำนอกบ้าน มันมองไปเรื่อยเปื่อย จนสะดุดกับแสงไฟสีแดงๆบนหลังคาเพื่อนบ้าน แต่ด้วยความที่ทนไม่ไหวจึงเข้าไปถ่ายก่อน ตอนจะกลับขึ้นบ้าน มันก็ยังเห็นดวงไฟนั้น มันยืนเพ่งมองก็เห็นเป็นร่างคนนั่งอยู่บนหลังคา สักพัก ร่างนั้นก็ค่อยๆกางแขนอ้า เผยให้เห็นปีกเหมือนกระด้งบินตรงมาทางมัน ไอ้แดงรีบหาที่หลบ ร่างนั้นบินลอยวนร่อนลงจอดอย่างนุ่มนวลด้านหลังห้องน้ำ ก่อนเอามือควักของโสโครกเข้าปากอย่างมูมาม เมื่อมันอิ่ม มันก็ยืนขึ้น แสงจันทร์ปะทะหน้า ไอ้แดงเอามืออุดปากตัวเองอุทานในใจ พี่ชัยนี่หว่าพี่ชัยเป็นกระหัง กระหังชัยลอยหายไป ทิ้งไอ้แดงยืนตัวสั่นก่อนวิ่งขึ้นบ้าน เช้าวันต่อมาชัยเดินผิวปากไปขุดหัวว่านมา 2-3 หัว พร้อมสมุนไพรพื้นบ้านอื่นๆอีกนิดหน่อย ชัยเดินทางเข้าเมืองตรงไปที่ตลาด ก่อนถึงตลาดชัยเอาผ้าปูพื้นง่ายๆข้างทาง เอาผักและว่านมาเรียงราย นั่งและรอคนมาทักให้เขาแนะนำว่านที่จะทำให้คนกินกระชุ่มกระชวยในตอนกลางวัน และหลับสนิทในตอนกลางคืน นี่ สนใจว่านนี้ไหมครับ มันเป็นยาวิเศษเลยนะ คนกินจะรักษาโรคหายเป็นปลิดทิ้ง <laughs> ระวัง คนแปลกหน้าที่มาขายต้นไม้ในหมู่บ้านให้ดีล่ะ ไม่แน่ ชัยอาจจะรอขายให้คุณอยู่ ก็เป็นได้ เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่า ว่านกระสือหรือกระสือนั้นมีจริง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ